ไปดูอีกทีมดีกว่า
ครับผม
ไปดูอีกคู่ดีกว่า อันเนี้ยต้องบอกว่าตาหมีก็บู๊สุดฤทธิ์เหมือนกันนะ
โหยอมเลยอ่ะ ไอเมื่อวานเห็นไหมอินเตอร์เนี่ยนะคือนี่คือรองแชมป์ UCL
อืม
เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะ
ค่ะ
โหนำก่อนนะครับเฟเดริโก เดมาโคนะครับแต่เนี่ยเดียโก้ซิเมโอเน่นะกับเยอร์เกนคล็อปอ่ะเป็นพวกจีนเดียวกันอ่ะ
อืม
ฉันไม่รู้ว่านักฟุตบอลฉันจะล้มหายตายจากไปกี่ฤดูกาล
<laughs> ยังไง
จะเจ็บไปกี่คนผมไม่รู้ผมลงไป11คนเท่ากันพวกเองมีหน้าที่ต้องไปเล่น
อืม แล้วก็ลุยเต็มที่
ตามหลังนักเตะสู้ไม่ได้
อืม
แต่ ชนะเฉยและเอาจริงๆนะในเวลานี่นะ เกือบได้ลูก3คือไม่ต้องไปต่อ120แล้วด้วยนะแต่ว่ายิงจ่อๆข้ามคาน
ใช่ ใช่
ก็เลยกลายว่าชนะไป
อืม
2-1 ในสกอร์รวมก็คือเสมอกัน
ค่ะ
120นาทีทำอะไรไม่ได้ถ้าจุดโทษนี่ปิดทีวีได้เลยเพราะว่าแยนออบักเป็นโกผมพูดแค่นี้
<laughs> เป็นโกไม่รู้จะยังไง คือต้องบอกว่า คือโหยซิเมโอเน่นะ ไม่ว่าเขาจะยังไงนะเขาก็เป็นกุนซืออีกคนหนึ่งที่ความเก๋าแบบ
สุดยอด
สุดยอดเนาะ
เค้นเลือดกับปูเนี่ยต้องคนนี้เลย
แล้วก็แบบว่าอะไรอะเป็นคนที่อารมณ์ร่วมกับเกมสูงมากอะ88 action อะโอ้โห ระหว่างเกมอะ
โอ้
ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยนะ ก็เป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะคะ
ครับ
เอาชนะไปได้
แล้วบอกเลยนะตาหมี
นี่คือโอบลักเซฟจุดโทษ
หลุดไป8ทีมแบบนี้
โอ้ยงานยากเลยบอกเลย
อุ้ยนี่เราตาโลมาติเนส
ทำไม
ขอเสียงแฟนอินเตอร์นิดนึงครับ ผมพูดตามสถิตินะผมว่าเราตาโลเนี่ยเจอเกมใหญ่ยิงจุดโทษน่าเกลียดมาก ข้ามคานหลุดจะไปโทษพื้นก็ไม่ได้
อื ม
แฟนอินเตอร์ถ้าใครดูอยู่นะครับผมขอเสียงหน่อยเราตาโลมาติเนสไหวหรือเปล่า
ค่ะ เออ นะ
คุณนี่นาอยู่ผมไม่กล้าพูดเรื่องมากุตูรามเลย
ทำไม ทำไมอ่ะ พูดสิ พูดได้
<laughs> เขาไปบีบของสงวนเนี่ย
<laughs>
<laughs> ไปบีบของสงวนสเตฟานซาวิดล่วงเลย
ล่วงเลยเออนะ
<laughs> เลวร้ายจริงๆโอ้ใครได้ดู
ซิเมโอเน่นะหลังเกมเขาบอกว่าโหหลั่งน้ำตาเลยหลังจบเกม
ครับ
คือเขาอย่างที่บอกไงเขาเป็นถึงแม้จะมีคนอาจจะแบบไม่ชอบหมั่นไส้แต่เขาเป็นคนซื้อที่เก่งหนึ่งนะเขี้ยวสอง
ยอด โอ้โห ใช่
แล้วก็ในเรื่องของอารมณ์ร่วมกับการคุมทีมเนี่ยต้องยกให้เขาจริงๆหลังเกมนี่คือแบบมีน้ำตาเลยค่ะบอกเลยว่าไม่ได้ดูการดวลจุดโทษเลยแบบแม้แต่วินาทีเดียว
เอา
มันกดดันไง คือมันแบบมันลุ้นมากอะแล้วคือเขาบอกว่าเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะลูกทีมเขาว่ามักจะเจอประสบการณ์ที่เลวร้ายในการดวลจุดโทษ
อ๋อเพราะว่าเคยแพ้มาดริดรอบชิง่
ใช แล้วคือแบบมันไม่ไหวไง
เข้าใจละ
แต่คือเขาคือชื่นชมเลยนะทางด้านของยานโอบลักเนี่ยสมควรได้รับคำชื่นชมแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อทีมทำผลงานได้ดีอย่างในวันนี้เนี่ยมันมีความหวังกันมากขึ้น แล้วก็การที่เราได้เป็น1ใน 8 ทีมที่ดีที่สุดของทวีปยุโรปอีกครั้ง มันบ่งบอกถึงหลาย ๆ อย่างในสโมสรของเราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว โอ้โห เป็นไง 8 ทีมที่ดีที่สุดของยุโรป ตอนนี้มีใครบ้างไปดูกัน ที่ผ่านเข้าไปสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ 8 ทีมตอนนี้มีบาร์เซโลนานะคะ อาร์เซนอล มาดริด แอตมาดริด แมนเชสเตอร์ซิตี้ บาเยิร์นมิวนิก ดอร์ทมุนด์ แล้วก็เปแอสเชโอ้โห โอ้โห
แข็งตับ
แข็งเป๊กบอกเลย
ยอม
เมื่อวานนี้เราถามใช่ไหมว่าอาร์เซนอลอยากเจอใครอะไรอย่างนี้ บอกเลยเจอใครก็หนักค่ะ คือหมายถึงทุกทีมที่เจอกันเองเนี่ยหนักกันหมด
เออ
ถูกไหมเพราะดูชื่อดิ
จริง
เจอกันเองทีมไหนเจอใครก็หนักกันหมดนี่เป็นแบบระดับ แบบบิ๊กเบิ้มทั้งนั้นที่เข้ามา
โหแล้วมันเย้าเยือนเนาะ
ใช่
แล้วไม่นับ away goal
โอ้ยจ้ะ UCL ปีนี้นะสนุกแน่นอน
ได้หมดเลยนะ ไม่อยากจะไปบอกว่าใครอ่อนกว่าใครเลยนะ
ใช่
เอาใครแข็งสุด อ่อนเดี๋ยวบอกว่าด้อยค่าย
นี่นะว่าซิตี้ มาดริด ซิตี้มาดริดไหม
ผมก็ว่าซิตี้
ซิตี้มาดริด
ประสบการณ์สูงมากพอหลังจากได้แชมป์
คุณผู้ชมคิดว่าเต็งแชมป์เอางี้เราเห็นละ8ทีม
ครับ
ถามทาง SMS ด้วย live chat แล้วก็หน้าเพจด้วย คุณคิดว่าตอนนี้เห็น8ทีมใครจะเป็นแชมป์
ครับ
ป๊อปว่าใคร
ก็ไม่น่ายากเกินไปแล้วนะ
ฮะ
ไม่น่ายากเกินไปแล้วนะเพราะมันเห็นหน้าเห็นหลังแล้วนะ
ดู อย่างเงี้ยอะ ให้อาร์เซนอลด้วยนะเอาจริง เพราะว่าอาร์เซนอลก็ปีนี้มาดี
เอา ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาคุณนี่นาฟันก่อน เราไม่เกี่ยวเลยไง <laughs> เราไม่เกี่ยวข้องเลย
<laughs> เราไม่เกี่ยวข้อง
UCL ในมุมมองอย่าลืมนะ วงเล็บไว้นิดนึงเตะรอบชิงเวมบลีย์นะ
ใช่
ปีนี้ลอนดอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทีมอังกฤษเข้าชิงเหมือนเล่นในบ้านเล็กๆเพราะเล่นในประเทศ
เราก็ยังให้ไม่มาดริดก็ซิตี้
เอาทีมเดียว
โอ้ยยากจัง <laughs> ยากจัง เฮ้ยเสียเวลาขอคิดก่อนคุณป๊อปเอาทีมเดียวเอาอะไร
มาดริด
ก็คิดว่ามาดริด
เอามาลอกการบ้านอีกนี่คุณกินอิชิรันไหมเนี่ย
เลียนแบบแล้วกัน แต่ไม่แต่เอางี้เอางั้นป๊อปเอามาดริดเพียวซิตี้ โอเค
โอเค
คิดว่าซิตี้
คุณผู้ชมคิดว่าใครแชมป์ครับ8 ทีมสุดท้ายเห็นแล้ว
ของแท้ของแท้ <laughs> มีคนบอกของแท้ นะ ลองดูสมมติเนี่ยมาดริดมาแล้วมาดริดมาแล้วนะคะการจับสลากจะมี
พรุ่งนี้
วันที่ 15มีนาคมพรุ่งนี้นะคะที่สวิตเซอร์แลนด์ก็เริ่ม 18 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย
ครับ